สวัสดีครับวันนี้อยู่Captivaครับมาด้วยอาการกระจกมองข้างไม่พับด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวลองดูครับกดพับครับช่าง เราจะเห็นว่าขวาพับแล้วนะครับแต่ซ้ายยังมีอาการเสียงดังนะครับ โอเคเราทำการแก้ไขครับดูแก้ไขเสร็จแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน นะครับเฟืองพับแล้วเป็นยังไงครับกดพับครับช่างกดพับครับโอเคนะครับ พับแล้วนะฮะ พับแล้วไม่เท่าไหร่ต้องดูว่ามีเสียงไหมครับเดี๋ยวเปิดครับ เงียบเลยนะครับไม่มีอาการเสียงดังเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับช่าง เปิดกุญแจออนเปิดไฟเลี้ยวครับโอเคครับไฟเลี้ยวทำงานนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ